เรื่องย่อละครแม่ครัวคนใหม่ตอนที่แปดวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล้อมดาวกับทรงสวัสดิ์พยายามบ่ายเบี่ยงเลี่ยงเจอกับหมอปรำ แต่ก็หนีไม่พ้นเพราะธินกรขอร้องไว้ทำให้ต้องร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันรวมทั้งลิกาแต่จู่ๆหมอปรำก็มีสายด่วนเข้ามา ระหว่างนั้นริกากับล้อมดาวก็ได้เปิดศึกทะเลาะกัน แต่ล้อมดาวต้องยอมล่าถอยจากริกาหนีออกมาก่อนเพราะกลัวปรำจะจำตัวเองได้มากกว่า และด้วยความหงุดหงิดรีบร้อนล้อมดาวก็เลยเดินไปชนเข้ากับหมอปรำอย่างจังทำให้ข้อเท้าแพลงหมอปรำจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้หลังจากนั้นล้อมดาวก็กลับไปปลอมตัวเป็นไฝดำเหมือนเดิม ด้านหมอปรำพอรู้ว่าไฝดำหายไปอยู่กับทรงสวัสดิ์ก็ยิ่งสงสัยหนักมากยิ่งขึ้น เขาพยายามจี้ถามเรื่องล้อมดาวกับไฝดำชุดใหญ่ พอแต๋วรู้และเห็นท่าไม่ดีจึงไปบอกราณีและทรงสวัสดิ์เพื่อหาทางช่วยไฝดำเอาตัวรอดติดตามชมละครแม่ครัวคนใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม กด 33 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Life could be dream, life could be dream.